เอาครับ นะครับ โอ้ย ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอโอ้ย นะครับ ชีวิตต้องทำมาหากินนะครับรังก็ใช้ได้นะครับโอเคอยู่นะครับ ก็ น่าจะมีน้ำมีนวลนะครับรังก็จะนางฟ้าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเอ่อเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เออ ท้าวสาร Channel นะครับก็อย่างที่บอกเลยครับวิดีโอนี้จัดเฮ็ดขึ้นมาเพื่อคนบ่มีเวียกมีงานสนับสนุนโดยทอยทองคำของนักรบเหล็กใน และน้ำผึ้งแท้ตาคนหัวงอกของแท้ต้องฟันหล่อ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 นั่นแน่นะครับยังไม่ปรากฏตัว นะครับเดี๋ยวพระเอกใหญ่จะไปละนะครับเคลียร์กิ่งก่อน อ้าวครบครบบ่ได้ได้นี่ ดีว่าพึงใจดีได้นี่ เออ ถ้าพึงดูรู้แล้วมึงสนุก เนาะ พ่อใหญ่กับพ่อใหญ่เถอะนะเสียนเสียนนี่ค่อยมักถึงว่า พึงอ่ะ อ่ะ เบิ่งครับ เออ อ้าวนางฟ้าตัวนี้ ครับใครอยู่ใครอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปเบิ่งครับ หักกิ่งไม้ เออใครอยู่ใครอยู่ครับ นางฟ้าครับรุ่นน้ำรุ่นน้ำ รุ่นน้ำสักหน่อยครับ น้ำไข่อยู่บ่ ตอกย้ำในใจเสมอ โอ้ยจริงก็ น้อยๆนึงครับ เดี๋ยว เอานี้ออกไป ห้อง เออ เอามีสองกิ่ง ครับช่วยกัน พยุงโต ฮะ ใครอยู่ดอกนะครับน้อยเห็นอยู่ดอก อ้าวครบนี่ มันตรงไหนเว้ย ถึงเวลาไข่แม็กละ มักจะครบว่าได้ จุดก้อนจุดก้อน ครับ เก่งไม่ได้ดอกเก่งเจ็บตัว เก่งก็เจ็บตัวทันที อู้ น้ำดีบ่ โอ้น้ำค่อยดีปันไดครับ แต่ว่าลังพอได้อยู่ เอาละครับเล่นงานละ เอาจังไงอ่ะ เออครบบ่ได้เด้ ว่าส่วน ต้นอิหยังล่ะสาบแรง จุดแล้วจุดเลยครับแบบนี้จุดแล้วก็ติดเลย นี่เดี๋ยวติดติดดับดับ ถึงจะเล่นงานเนี่ยดิ เชือกครับทิ้งเชือก ครับ โอ้ ครบเลยครบได้ดีนี่ ข้าวปากครับ แล้วมันจะเล่นงาน เอ้ยมีดกับมีดใหญ่แท้ มีดน้อยๆก็หายหมดเออมาอยู่แต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมาลืมอยู่โอ้ โอ้ ได้มาแล้วครับนางฟ้า โยงแง่หลาย เออกินกับนี้เติบได้ดิ ผมก็บ่ติด เป็นยังไง ก็ยังพอพอแท้ โอ้น้ำให้แค่น้ำก็ได้ ไปไปครับถึงมาแล้วเห็นงานแล้ว จะสิหมุนเด้อ ทุบครบไหมก่อนครบครบบ่ได้ เอาเจอคนกับใครอยู่ครับ เออ จักเป็นจังไหนทายเห็นคนบ่ โอ้ย โอ้ย